ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเรียน grammar กันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ยังไม่เข้าใจใช้ไม่เป็นอยู่ดีขิมคิดว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาของผู้เรียนแต่ฝ่ายเดียวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจอกับการเรียนภาษาอังกฤษที่มันไม่เป็นระบบ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือเรื่องของ tense นะคะ ปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ยังใช้ไม่ถูกใช้ไม่เป็น นั่นเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะเคยเรียน tense กันแบบกระจัดกระจาย อย่างตัวขิมเองเนี่ยจำได้ว่าตอนเด็กๆป .หก เทอมหนึ่งเราเรียนเรื่องของ present simple พอไปเทอมสองปุ๊บเราข้ามไปเรียน past continuous แล้วพอขึ้นไปม .หนึ่ง เรากลับไปเรียนเรื่องของ future simple คืออดีตปัจจุบันอนาคตมันมั่วกันไปหมดเลย การเรียนแบบไม่เป็นระบบแบบนี้นะคะทำให้เราไม่เห็นภาพรวมของภาษาอังกฤษ แล้วมันก็ยากต่อการที่จะเข้าใจหรือนำไปใช้ได้จริง จากปัญหานี้นะคะขิมก็เลยได้ทำคอร์ส Start with Grammar ขึ้นมาเพื่อให้การเรียนภาษาอังกฤษของทุกคนเนี่ยเรียนได้อย่างเป็นระบบค่ะ ในคอร์สนี้นะคะ ทุกคนจะได้เจอกับ grammar สิบ หัวข้อพื้นฐานที่สำคัญ โดยเรียงลำดับให้เข้าใจง่าย เริ่มตั้งแต่เรื่องของ part of speech คำนาม tense passive voice subject and verb agreement คำกริยาแบบเจาะลึก คำเชื่อม if clause relative clause แล้วก็เรื่องของ comparison นั่นเอง โดย สิบ หัวข้อหลักนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อพื้นฐานในการต่อยอดทุกข้อสอบ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ คอร์สนี้นะคะจะประกอบไปด้วยวิดีโอกว่า ร้อยยี่สิบสาม วิดีโอที่ถูกจัดเรียงมาอย่างเป็นระบบ โดยในทุกๆ หัวข้อของการเรียนนะคะขิมจะพยายามตอบคำถามว่าทำไมเราถึงต้องเรียนหัวข้อนั้นๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในคอนเซปต์ของ grammar แต่ละเรื่องก่อนที่จะเริ่มเรียนค่ะ นอกจากเนื้อหาการเรียนผ่านวิดีโอแล้วนะคะ ในคอร์สเนี้ยยังมีแบบฝึกหัดให้ทำกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ข้อเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของกากบาท เติมคำ errors และที่สำคัญคือการฝึกแปลค่ะขิมคิดแบบฝึกหัดมาหลาย ๆ รูปแบบนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกไปใช้งานทั้งในการสอบ แล้วก็นำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ก็คือเอาไปทำกันเลยแบบจุก ๆ และเพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าในการเรียนนะคะขิมได้ทำสิ่งที่เรียกว่า your grammar journey ซึ่งจะเป็นการ track การเรียนของทุกคนนะคะว่าได้เรียนไปถึงไหนแล้ว เวลาเราเรียนเรื่องไหนเสร็จเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาระบายสีหรือว่าติ๊กถูกในช่อง done ได้เลย เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนคอร์ส Start with Grammar นะคะ แล้วก็หวังว่าจะไม่ต้องไปหาที่เรียนที่อื่นอีกแล้วนะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจ Facebook Khunkrukhiim ได้เลย หรือว่าจะติดต่อตามช่องทางนี้ก็ได้ สุดท้ายนี้อยากฝากคำคมไว้นิดนึงนะคะ Let bad grammar be the past of your future ปล่อยให้ grammar ผิดๆมันเป็นแค่กรรมเก่าในอดีตของเรานะคะ เรามาสร้างกรรมใหม่ดีๆด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย